เกสรผึ้งน้อยเพื่อนรัก ในสวนดอกไม้ที่กว้างใหญ่ มีผึ้งน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า เกสร เกสร ชอบบินไปมา ดอมดม ดอกไม้หลากสีสัน เธอเป็นผึ้งที่ร่าเริง และใจดีที่สุดในสวน แต่เกสรก็รู้สึกเหงาเล็กน้อย ทุกครั้งที่เธอบินเข้าไปทักทายเพื่อนแมลงตัวอื่นๆ พวกเขาก็มักจะบินหนีไปอย่างรวดเร็ว ทำไมทุกคนต้องกลัวเราด้วยนะ เกสรคิดเบาๆ ด้วยความสงสัยเกสรจึงบินไปหาคุณทานตะวันผู้ใจดีที่แก่ที่สุดและฉลาดที่สุดในสวน คุณทานตะวันคะ ทำไมทุกคนถึงกลัวเกสรเหรอคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ คุณทานตะวันยิ้มอย่างอบอุ่น โอ้ เกสรน้อยเอ๋ย พวกเขาไม่ได้กลัวเธอหรอกจ้ะ พวกเขาแค่ไม่รู้ว่าเธอมีงานที่สำคัญมากๆที่ต้องทำ งานเหรอคะ เกสรเอียงหัวสงสัย ใช่แล้วจ้ะ ทุกครั้งที่เธอลงไปดอมดมดอกไม้ละอองเกสรสีเหลือง เล็กๆที่เหมือนฝุ่นวิเศษ ก็จะติดไปตามตัวขนนุ่มของเธอ คุณทานตะวันอธิบาย แล้วเมื่อเธอบินไปยังดอกไม้อีกดอกหนึ่ง ละอองเกสรบางส่วนก็จะร่วงหล่นลงไป ซึ่งจะช่วยให้ดอกไม้สามารถสร้างเมล็ดพันธุ์เล็กๆได้ คุณทานตะวันกล่าวต่อ แล้วเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นก็จะเติบโตกลายเป็นผลไม้แสนอร่อย และผักที่มีประโยชน์ให้ทุกคนได้กินยังไงล่ะจ๊ะ เกสรตาโตเป็นประกาย ในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้ว เสียงหึ่งหึ่งของเธอไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว แต่เป็นเสียงของคนทำงานที่กำลังช่วยให้โลกใบนี้เติบโตและงดงาม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เมื่อเกสรบินเข้าไปใกล้แมลงตัวอื่นๆ พวกเขาก็ไม่บินหนีอีกต่อไป แต่กลับโบกมือทักทายอย่างเป็นมิตร เพราะพวกเขารู้แล้วว่าเกสรคือผู้ช่วยตัวน้อยของสวนแห่งนี้ ดังนั้น หากเด็กๆเห็นผึ้งตัวน้อยบินอยู่ใกล้ๆ ก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ แค่ลองยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่ช่วยทำให้โลกของเรามีทั้งของอร่อยและดอกไม้สวยๆ ให้ชื่นชม